บทที่ สิบสี่ แขนด้านซ้ายของนรก คำพยากรณ์ของพระเยซูถึงท่านทั้งหลาย พระเยซูพูดว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเริ่มขึ้นบนโลกจะเกิดขึ้นแน่นอน และจะเกิดขึ้นไปทั่วแผ่นดินโลกในไม่ช้านี้ งูมังกรไฟนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของสัตว์ร้าย คำพยากรณ์ต่างๆที่เจ้าจะได้อ่านต่อไปนี้เป็นความจริง การเปิดเผยของเราก็เป็นจริง จงเฝ้าระวังและอธิษฐานอยู่เสมอ จงรักซึ่งกันและกัน จงรักษาตัวของเจ้าให้บริสุทธิ์ จงรักษามือของเจ้าให้ปราศจากมลทิน สามีจงรักภรรยาของตน เหมือนพระคริสต์รักคริสตจักร สามีและภรรยาจงรักซึ่งกันและกัน เหมือนที่เราได้รักพวกท่าน เราเป็นผู้บัญญัติการแต่งงาน และอวยพรพิธีนั้นด้วยถ้อยคำของเรา จงรักษาเตียงสมรสให้บริสุทธิ์ จงรักษาตัวของเจ้าให้พ้นจากสิ่งที่ไม่ถูกต้องทั้งปวง และจงเป็นผู้บริสุทธิ์อย่างที่เราบริสุทธิ์ ผู้รับใช้ที่บริสุทธิ์ของพระเจ้ามากมายถูกชักนำให้หลงผิดด้วยการยกยอของผู้ชอบประจบประแจง อย่าให้ใครหลอกลวงท่าน เพราะไม่ใครเพราะไม่มีใครหลอกลวงพระเจ้าได้ เจ้าจะได้รับความรู้และความเข้าใจถ้าเจ้าเปิดใจและเชื่อเรา ถ้อยคำต่อไปนี้เป็นถ้อยคำของพระเจ้าที่จะเปิดเผยให้แก่คริสตจักร จงระวังผู้เผยพระวจนะเทียมเท็จที่ยืนอยู่บนสถานที่บริสุทธิ์ของเรา และหลอกลวงด้วยการประจบประแจง ผู้รับใช้บริสุทธิ์ของเราได้หลงเชื่อคำสอนเทียมเท็จ จงตื่นเถิด จงตื่นเถิด จงบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า อาธรรมทั้งสิ้นนั้นเป็นบาป จงชำระตัวของท่านจากบาปของเนื้อหนังและวิญญาณ ผู้เผยพระวจนะที่บริสุทธิ์ของเรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ แต่เจ้าได้ทรยศต่อเราและความบริสุทธิ์ของเรา เจ้าได้นำความชั่วเข้ามาในชีวิตของเจ้า เจ้าได้กระทำความบาป และนำตัวเจ้าเองให้อยู่ในพันธนาการของความเจ็บป่วยและความตาย เจ้าได้ละเมิดคำสั่งของพระเจ้า ได้กระทำสิ่งชั่วร้ายและกบฏต่อเรา เจ้าได้ละเลยคำสั่งสอนและการพิพากษาของเรา เจ้าไม่ยอมฟังถ้อยคำจากผู้รับใช้และผู้เผยพระวจนะทั้งหญิงและชายของเรา ดังนั้นเจ้าจึงได้รับการสาปแช่งแทนการอวยพร ถึงกระนั้นเจ้ายังปฏิเสธที่จะหันกลับมาหาเรา และกลับใจจากความบาปของเจ้า ถ้าเจ้ายอมหันหลังกลับจากความบาป และกลับใจ และถ้าเจ้าเคารพและให้เกียรติเราด้วยผลของความชอบธรรมของเจ้าแล้ว เราจะอวยพรครอบครัวของเจ้า และให้เกียรติชีวิตสมรสของเจ้า ถ้าเจ้ายอมถ่อมตนและเรียกหาเรา เราจะฟังเจ้าและอวยพรเจ้า จงฟังเถิดผู้รับใช้ของเรา อย่าได้สั่งสอนคนของเราให้หลงผิด ทำบาปต่อพระเจ้า จงจำไว้ว่าการพิพากษาจะเริ่มต้นที่ครอบครัวของพระเจ้าก่อน ยกเว้นเจ้าได้กลับใจใหม่ เราจะให้อภัยความผิดบาปที่เจ้าได้สอนคนของเราให้หลงผิด เจ้าคิดว่าเราตาบอดและหูหนวกหรือ เจ้าผู้ที่รู้ความจริงและไร้คุณธรรม ทั้งผู้ที่สะสมเงินทองจากหยาดเหงื่อของคนจน เราบอกกับท่านว่า จงกลับใจใหม่ก่อนที่มันจะสายเกินไปในวันแห่งการพิพากษา เจ้าจะต้องยืนต่อหน้าเรา ตัวต่อตัวเพื่อรายงานในสิ่งที่เจ้าทำกับถ้อยคำอันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ถ้าเจ้าเรียกหาเราด้วยความสำนึกผิดและกลับใจ เราจะยกคำแช่งสาปออกจากผืนแผ่นดินของเจ้า และอวยพรเจ้าด้วยพรอันยิ่งใหญ่นานาประการ ถ้าเจ้ายอมกลับใจและละอายต่อความบาปของเจ้า เราจะเมตตาและเห็นอกเห็นใจเจ้า และเราจะไม่จำความผิดบาปของเจ้าอีกเลย จงอธิษฐานด้วยใจวิงวอน เพื่อเจ้าจะได้เป็นผู้มีชัยชนะเหนือความบาป จงตื่นตัวและดำเนินชีวิตต่อไป สารภาพความผิดบาปของเจ้ากับคนเหล่านั้นที่เจ้าได้สั่งสอนความเท็จ และนำพวกเขาให้หลงผิด จงบอกกับพวกเขาว่าเจ้าได้กระทำบาป และได้สร้างความแตกแยกกับลูกแกะของเรา จงสารภาพความบาปกับเขาเหล่านั้น ดูเถิดเรากำลังเตรียมกองทัพบริสุทธิ์ของเรา เป็นกองทัพที่กล้าหาญและมีชัยชนะให้กับเรา และสามารถที่จะทำลายความหยิ่งของเจ้า พวกเขาเป็นกองทัพที่บริสุทธิ์ที่ประกอบไปด้วยชายและหญิง เด็กชายและเด็กหญิง พวกเขาได้รับการเจิมให้เทศนาถ้อยคำที่แท้จริงของเรา และวางมือเพื่อรักษาคนป่วย และจะนำคนบาปมากมายให้กลับใจใหม่ กองทัพนี้เป็นกลุ่มคนทำงาน แม่บ้าน ชายโสด หญิงโสด และเด็กนักเรียน เขาเป็นคนธรรมดาสามัญชน เพราะว่าคนที่มีชาติตระกูลสูงมีไม่มากนักที่จะยอมรับใช้เรา ในอดีตคนอื่นเข้าใจคนเหล่านี้ผิดไป และปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไม่ถูกต้อง ทั้งทำร้ายและปฏิเสธพวกเขา แต่เราได้อวยพรเขาให้มีใจกล้าหาญและบริสุทธิ์ในฝ่ายวิญญาณ พวกเขาจะเป็นเครื่องมือที่ให้คำพยากรณ์ของเราเกิดผลสำเร็จ และกระทำสิ่งที่เราปรารถนา เราจะเดินเป็นหนึ่งเดียวกับพวกเขา พูดและทำงานผ่านพวกเขา คนเหล่านี้เป็นผู้ที่หันกลับมาหาเราด้วยหัวใจ จิต ความคิด และพละกำลังทั้งหมดของเขา กองทัพนี้จะปลุกเร้าและนำคนมากมายให้กลับมาสู่ความชอบธรรม และวิญญาณที่บริสุทธิ์ เราจะเริ่มเคลื่อนไหวเหนือคนเหล่านี้ในเร็วๆนี้ เพื่อที่จะเลือกกองทัพของเราอย่างที่เราปรารถนา เราจะค้นหาพวกเขาในเมืองและนอกเมือง คนทั้งหลายจะประหลาดใจกับผู้ที่เราได้คัดเลือก เจ้าจะได้เห็นพวกเขาเคลื่อนจากทิศหนึ่งไปอีกทิศหนึ่ง และทำงานด้วยความกล้าหาญ จงคอยดูฤทธานุภาพของเรา เราขอเตือนพวกเจ้าอีกครั้ง อย่าทำให้การสมรสของเจ้าเป็นมลทิน อย่าให้ร่างกายของเจ้าซึ่งเป็นที่สิงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ต้องเป็นมลทิน ความบาปของร่างกายนำไปสู่ความบาปของฝ่ายวิญญาณ ฉะนั้นจงให้การสมรสของเจ้าบริสุทธิ์ เราได้สร้างชายสำหรับหญิง และหญิงสำหรับชาย และได้ตั้งเป็นกฎบัญญัติไว้แล้วในพิธีสมรสอันบริสุทธิ์ ว่าเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ฉะนั้นจงตื่นเถิด ดิฉันเห็นนิมิตอีกมากมายที่แขนด้านซ้ายของนรก พระองค์ทรงส่ง พระองค์ทรงสั่งดิฉันไม่ให้เปิดเผยนิมิตที่ดิฉันเห็นในตอนนี้ เพราะมีหลายนิมิตที่เป็นวาระสิ้นยุคของโลกนี้ เมื่อคนของพระเจ้ามากมายจะล้มลงในความบาป และหลงหายไป ในนิมิตดิฉันได้รับการสำแดงจากพระองค์เกี่ยวกับกายของพระคริสต์ พันธกิจของลูกๆของพระเจ้า ทายาทของสัตว์ร้ายและการกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ พระองค์กำชับดิฉันว่า ดิฉันสามารถเปิดเผยนิมิตเหล่านี้ได้ในไม่ช้า แต่ไม่ใช่เวลานี้ พระองค์บอกกับดิฉันว่า ผู้เผยพระวจนะโยเอลได้พยากรณ์ไว้ว่า กองทัพนี้จะลุกขึ้นมาทำงานอันยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า และบุตรแห่งความชอบธรรมจะลุกขึ้นมาด้วยการรักษาภายใต้ร่มปีกของพระองค์ พระองค์จะบดขยี้สิ่งชั่วร้ายลง และสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นจะกลายเป็นขี้เถ้าภายใต้ฝ่าเท้าของพระองค์แต่ผู้เดียว กองทัพเหล่านั้นจะได้ชื่อว่ากองทัพของพระเจ้า เราจะให้ของประทานแก่เขาเหล่านั้น และเขาจะกระทำการงานอันยิ่งใหญ่ของเราให้สำเร็จลุล่วงด้วยดี พวกเขาจะรับใช้องค์พระเจ้า ด้วยความกล้าหาญ เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า เราจะเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือพวกเขาทั้งปวง และบุตรชายบุตรีของเขาทั้งหลายจะเผยพระวจนะ พระองค์บอกว่ากองทัพนี้จะต่อสู้กับพลังอำนาจของพวกมารปีศาจ และทำลายแผนการของพญามารซาตานได้มากมาย พวกเขาจะนำจิตเข้ามามากมายเพื่อองค์พระเยซูคริสต์ ก่อนวันเวลาของพวกมารปีศาจและสัตว์ร้าย พระองค์บอกกับดิฉันว่ามาเถิด ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้ว ในที่สุดเราก็ออกจากนิมิตและออกจากแขนด้านซ้ายของนรก ซึ่งทำให้ดิฉันดีใจมาก ก่อนจากกันพระเยซูคริสต์ได้บอกกับดิฉันว่า จงไปบอกครอบครัวของเจ้าว่าเรารักพวกเขาทุกคน ตักเตือนพวกเขาด้วยความรัก บอกพวกเขาด้วยว่าเราจะปกป้องพวกเขาจากวิญญาณชั่วทั้งหลายถ้าพวกเขาไว้วางใจในเรา